สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับอ่ะคลิปแรกของวันนี้แนะนำไปหมดแล้วนะครับ วางแผนการเปิดกาชาให้ดีๆนะ ทั้งการใช้ ruby และก็ตั๋วกาชานะครับ รวมถึงนับถอยหลังคำใบ้ collabo อ่ะอยากรู้ข่าวสารต่างๆ ไปดูคลิปแรกของวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ครับอยู่กันที่ ไอ ดี ลึกลับอ่าถือว่าเป็นกำลังใจเป็นตัวอย่างนะสำหรับคนที่อาจจะกลับมาจากซีซั่นแรกๆ หรือแบบเลิกเล่นไปแล้วปี สอง ปี สาม ปีอาจจะไม่นาน แต่ว่าเกมมันพัฒนาค่อนข้างจะไวนะครับ มาดูกันว่าแบบเฮ้ยเราต้องอดทนยังไง เราต้องเล่นกันยังไงนะ หรือคนที่เพิ่งเล่นกันใหม่ๆนะครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับว่า ไอ ดี ลึกลับเนี่ยใช้ความอดทนค่อนข้างจะสูงมากนะครับอ่ะ ไอ ดี ลึกลับประวัตินิดนึงนะครับ คือผมใช้คำว่า ไอ ดี ลึกลับเพราะว่าเป็น ไอ ดี ของแฟนผม ไม่ใช่ ไอ ดี ที่ผมปั้นขึ้นมาเองอ่ะผมปั้นขึ้นมาเองเนี่ยอ่ามีทั้งหมด สิบ ไอ ดี นะครับส่วน ไอ ดี สิบเอ็ด ยังไม่มีแผนการสร้างนะอ่า ไอ ดี ลับรู้กันแล้วนะครับว่าอ่าเริ่มสร้างมานะครับพร้อมกับ ไอ ดี หลักของผมเลยนะครับแต่ว่าเลิกเล่นไปพักใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะกลับมาเล่นยังไงนะเพิ่งมารู้ตอนอ่าโคโรโบยาชาฮิเมะอ่ะก็คือประมาณปี เก้า เดือนปี สิบ เดือนแล้วนะครับที่เข้าเกมมาด้วยอีเมลและ pass ก็คือไม่ใช้แอปไลน์อ่านะครับก็เลยนำมาเล่นต่อเนื่องครับนำมาเล่นแบบแทบไม่มีอะไรเลยนะครับอ่า ruby ก็ไปหาฟรีก็ไม่ได้ กบก็ไม่มีสำรองเลยครับ ใช้ความอดทนค่อนข้างสูงมาก มาถึงวันนี้ครับ ไอ ดี รับดูหน้าทีมนะ เมื่อคืนเนี่ยผมทำการปั้น Ranger รวดเดียวครับ ห้า ตัวอ่ะทั้งขึ้น เก้า ดาวทั้งปั้นขึ้นมาครับ เรียกได้ว่า Evolution ขั้นสูงสุดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทีมจะโหดแค่ไหนอ่ะความอดทนใช้ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับ อ่ะซึ่งใครนะที่แบบว่าไม่อยากอดทนและไม่อยากใช้เวลาอยากจะได้ ไอ ดี มาเล่นเลยครับ อยากจะได้ collabo ที่เราพลาดไปนะครับ ผมขอแนะนำร้านซื้อขายดีเกม Ranger ร้านนี้ก่อนนะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆ ต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะอ่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบเล่นเกมนี้เพราะ collabo บางทีอาจจะพลาดหรือเปิดไม่ได้เนี่ยแนะนำไปดูที่ร้านค้านะครับ ไอ ดี ที่มี collabo โหดๆอ่ะแถมเป็น collabo ที่เราชอบนะแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนอ่ะยุคนี้ต้องเกียร์โดนแน่นอนครับก็รีบไปจัดที่ร้านค้าได้เลยอ่ะส่วนใครที่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วมี ไอ ดี สวยๆอยู่อยากจะพักการเล่นไม่อยากเล่น ก็สามารถขาย ไอ ดี เช่นเดียวกันนะ ไอ ดี ผูกลาย ไอ ดี สวยราคาร้อนอ่ะต้องราคาร้อนด้วยนะ เพราะว่าพ่อค้าต้องนำไปขายต่อนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปขายได้เช่นเดียวกันนะอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับอ่ะฝากกดถูกใจกดติดตามเพจด้วยนะ เจ้านี้มีกิจกรรมดีๆแจกอยู่เรื่อยๆครับอ่ะใครติดตามก็รู้เลยครับว่าแจกยับอยู่เหมือนกันนะอ่ะใครอยากซื้ออยากขายดีก็ไปตามร้านได้เลยครับ ส่วนถ้าทักแชทเพจเราเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับทาโร่ Ranger เก้าเก้าอ่ะรีบไปดูที่เพจรีบทักไปได้เลยครับ อยากได้ ไอ ดี แบบไหนอ่ะหรืออยากขายก็จัดได้เลยครับ ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะ ไอ ดี ลึกลับนะครับก็สร้างมาพร้อม ไอ ดี หลักผมมาแหละแล้วก็ไม่ได้เติม ไอ ดี ของผมเนี่ย ไอ ดี สองเนี่ยไปถึง ไอ ดี ลับคือไม่เติมเลยเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีแค่ ไอ ดี หก กับ ไอ ดี เจ็ด อันนั้นจะเรียกว่าไม่เป็นสายฟรีก็ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่คนถามมาเยอะมากว่าอ่า ไอ ดี สร้างใหม่แล้วซื้อแพ็คมือใหม่อย่างเงี้ยมันมันจะดีไหมผมก็เลยลองทำให้ดูตอน ไอ ดี หก กับ ไอ ดี เจ็ด ที่เติมไปแปดสิบเก้าบาทตอนแรกสุดเพื่อทำคอนเทนต์อ่าแต่ว่าที่เหลือก็ไม่ได้เติมเลยเลยนะยกเว้น ไอ ดี อื่นก็คือไม่เติมเลยบาทเดียวก็ไม่เติมครับไม่เติมเลยเลยครับคือต้องการเล่นให้ดูว่าเฮ้ยสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่นได้อยู่เหมือนกันนะอ่านะครับก็แบบเป็นคำแนะนำไงน้ำเงินเรามีไม่พอใช่ไหมขอให้พึ่งน้ำแรงครับเกมนี้อดทนสำคัญมากครับ ไอ ดี นี้อ่ะให้ดูนะคือเล่นมาตั้งแต่ตอนแรกๆนั่นแหละครับแต่ก็เป็นสายฟรีนะครับแล้วก็พักการเล่นอ่าเพราะว่าอ่าผมไม่สามารถที่จะดึงลายเขามาเล่นคือเคยดึงลายแล้วมีปัญหาเรื่องของรายชื่อเพื่อนหายหมดไงก็เลยไม่ได้เล่นยาวนานมากจนสุดท้ายอ่ะกลับมาคุณอีกครั้งนะคือตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนๆที่อ่าเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเกมได้นะครับโดยการอ่าใช้อีเมลและพาสเท่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้แอปไลน์อ่ะทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยครับคือ collabo ที่ได้ล่าสุดเนี่ยมันได้มาเพราะตอนนั้นมันไม่เข้าเกมอ่ายี่สิบเอ็ด วันครับแล้วก็เข้ามารอบ collabo จะได้หีบสุ่ม collabo ฟรีนะครับซึ่งไม่มีแล้วนะ collabo นี้เป็น collabo สุดท้ายครับที่เป็นแบบนั้นหลังจากนั้นเขาก็ไม่ทำแล้ว อ่าเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลลึกลับของตัวเกมเนี่ยครับอันนี้คือไอ้ที่ขึ้นมาคือมันเปิดได้ย้อนหลังนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวปกติของตัวเกมครับคือมาตอนยาฉาฮิเมะอ่ะซึ่งถึงตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนสิบเดือนนะครับ เนี่ยไม่ได้เลยครับตั้งแต่ยาชาฮิเมะอ่าแล้วก็มาเริ่มได้ตัวแรกนะครับก็คือโฮโรโฮโรเออนะครับพอได้มาปุ๊บเอ้ยไม่มี Ranger ก็เริ่มปั้นใช้อดทนนะเพราะว่าอ่าผมใช้วิธีการที่ถ้าสมมติเปิดไว้ได้เราหากบตุนเอาไว้ก่อน ไอ ดี นี้ไม่มีกบตุนเลยนะครับไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆเออนะครับจนมาได้โอลิเวอร์เฮ้ยก็แบกมานิดนึงแล้วแล้วพอมาได้เอมิเลียในตอนแฝงทีอ่ะหลายคนก็ยังรู้สึกเจ็บใจรู้สึกเสียดายนะแฝงทีไม่มีแล้วผมก็ใช้นะครับแล้วมาได้เอเลนอันนี้คือสุดยอดมาก อ่าหลายคนเสียน้ำตาให้กับเอเลนนะ Final Season นะครับอ่าแล้วก็มาได้ริมูรุนะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ต้องโบกมือลาแล้วริมูรุกับตัวของโอลิเวอร์ครับแล้วมาได้อัลเบโดอีกเนี่ยก็เป็นตัวมีค่าแฝงก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็จากมืดมาเปิดได้อีกเนี่ยมาได้แล้วก็มาได้ตัวไมกี้คือไมกี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ไอ ดี เนี้ยผมเปิดได้สองตัวนะครับแล้วก็ล่าสุดมาได้บราวน์ยมทูตโอ้โหเมื่อคืน Evolution Team นะครับปั้นมารวดเดียวห้าตัวนะครับก็คือเดิมเนี่ยผมมีไมกี้นะครับอ่าไมกี้ Hyper Max นะครับผมปั้นขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็นเก้าดาวนี่ไมกี้ครับขึ้นเก้าดาวแล้วก็ได้ฝืนพลังอ่ะถือว่าโอเคนะครับ อ่าไกลทองไอดีนี้นะ เดิมผมใช้แค่ Hyper Max อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นเก้าดาวนะครับแล้วก็รีความสามารถรีจนเอาได้ครับรีจนได้นี่นะอ่าแร่หนืดนะครับแล้วก็เอเลนเช่นเดียวกันเอเลนผมว่าเพิ่งขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับคือเรียกได้ว่าวัตถุดิบที่สะสมมาเนี่ยขึ้นเป็นเก้าดาวรวดเดียวนะครับ อ่านะครับหลายตัวเลยก็ก็จะมีอันนี้ปั้นขึ้นมาอ่าอันนี้ปั้นขึ้นมาหนึ่งตัวเป็น Hyper Max อันนี้ขึ้นเป็นเก้าดาวสองนะอ่าสามนะครับไก่ทองขึ้นเป็นเก้าดาวครับสี่เอเดนขึ้นเป็นเก้าดาวครับห้านี่บาวยมทูตเพิ่งได้มาใหม่ครับปั้นรวดเดียวเป็นเก้าดาวเมื่อคืนคือเรียกได้ว่านั่งฟาร์มจุติกระจุยกระจายอยู่งานเพื่อที่จะตีบวก Ranger ครับส่วนอัลเบโดนี่ตาราง login นะพิเศษนะเดี๋ยววันอ่าคืนของวันพุธตัวนี้ก็จะเป็นเก้าดาว max เรียกได้ว่าปั้นรวดเดียวเลยครับอ่าความอดทนนะเก็บกบเก็บอะไรไว้ครับส่วนกบยังมีเหลืออยู่เพราะว่าเดือนหน้าโคโรโบแน่นอนครับการวางแผนก็เรียบร้อยนะครับว่าอ่ะโคโรโบนะ อ่านะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยต้องเปิดให้ได้หนึ่งตัวนะอ่ะส่วน อ่ารูบี้เดี๋ยวเก็บยาวแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้วางแผนที่จะเปิดเกียร์คริสต์มาสแล้วนะครับอ่าส่วนตั๋วก็ไปเปิด Ranger นะเดือนนี้ก็ สบายๆครับไม่ได้ต้องการหาอะไรแล้วครับส่วนเกียร์อ่ะก็ยังถือว่ายังไม่ได้โหดมากนักคือไอดีนี้ทันคริสต์มาสอ่าเพราะว่าปีเก้าเดือนแล้วนะอ่าก็ทันคริสต์มาสครับเดี๋ยวปีนี้ก็จะเปิดคริสต์มาสอีกอ่าก็จะมีพวกคาถามีกระดิ่งเยอะ นะครับอันนี้มีโดรนแน่นอนอยู่หนึ่งชิ้นนะครับมาใส่ให้กับบาวล็อกคือโหดเลยนะครับแล้วก็ไก่ทองเดี๋ยวคงจะหาโดรนแน่นอนให้ไก่ทองนะคริสต์มาสก็คือรูบี้ทั้งหมดจะเก็บเลยนะครับ อันนี้นะบาวยมทูตเพิ่งปั้นขึ้นมาครับนี่อาเบโดครับส่วนใหญ่จะเปิดได้เกียร์กบ ช่องกลางนะครับ อ่าที่เหลือก็เกียร์ฟรีผสมผสมกันไปนะอ่ะอันนี้คือหน้าทีมของ ไอ ดี ลึกลับนะครับเรียกได้ว่าอดทนค่อนข้างจะเยอะคือ ไอ ดี เนี้ยนะความอดทนคืออะไรผมไม่มีค่า F นะครับดูนะค่า F สามสิบห้าครับสมัยนั้นเนี่ยค่า F มันเป็นตัวเลขห้าอยู่ใครที่ยังเห็นใครที่เป็นค่า F เลขห้านะแสดงว่า ไอ ดี เก่ามากนะครับคือ ไอ ดี เนี้ยไม่มีค่า F เพราะว่าไม่มีเพื่อน อันนี้เล่นแบบไม่มีเพื่อนอย่างที่บอกว่าตอนนั้นนะผมเคยดึงไลน์เข้ามาแล้วก็พวกที่ add น่ะ ไอ ดี พง ไอ ดี ผี ไอ ดี ในเกมเนี่ยเคยมีเต็มไปหมดมีเพื่อนในเกมหมดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมดึงมาแล้วแบบเพื่อนมันหลุดไปหมดเลยเมื่อหลายปีก่อนนะผมก็เลยไม่ดึงใหม่แล้วฉะนั้น ไอ ดี นี้เล่นแบบไม่มีค่า F เลยนะครับไม่มีเลยอ่านะครับอดทนเลยครับแล้วก็ทีม พี ร้อยก็ไม่มีเช่นเดียวกันอ่าเพราะว่าไม่ได้ทำเดี๋ยวคงจะเริ่มไล่ทำนะอ่าเดี๋ยวคงจะเริ่มไล่ทำแล้วอันนี้คือทีม พี ร้อยยังเป็นยี่สิบห้าเปอร์กับสี่สิบเปอร์เลยนะครับอ่าเพราะว่าอ่าทีม พี ร้อยเนี่ยผมไปทำที่ ไอ ดี เก้ากับ ไอ ดี สิบอ่ะเดี๋ยวลึกลับจะต้องเริ่มทำนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูนะ ไอ ดี ลึกลับก็จะรีบพัฒนาขึ้นมานะครับอ่ะโซน พี วี พี เดี๋ยวดูแล้วกันว่าปั้นทีมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งรับมีอะไรยังไงบ้างนี่ตั้งรับชนะเลยครับเออพัฒนาทีมขึ้นมาทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับเจอทีมที่อ่ะก็แน่นอนเมื่อเทียบกับทีมผมเนี่ยตัว Ranger ทีมผมดูค่อนข้างจะตึงกว่าคิดดูดิว่าโอลิเวอร์นะ อ่าจริงๆเนี่ยผมควรจะต้องใช้โอลิเวอร์นะครับกับตัวริมูรุเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันเป็น อ่า combo แร่หนืดใช่ไหมเป็น combo แร่หนืดนะครับควรจะใช้กับเพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยไอหยุดห้าวินาทีเนี่ยผมก็มีนะครับ อ่ามีสามตัวก็คือมีเอเรนนะครับแล้วก็ทำไมกี้ขึ้นมาสองตัวก็เลยคิดว่าเฮ้ยในลีกแถวๆนี้เนี่ยใช้ลองใช้เป็น combo แบบนี้ดีกว่า เออนะครับเพราะว่าตัว Ranger มันตึงอยู่แล้วนะคือเอเลนกับไมกี้เนี่ยเก่งอยู่แล้วครับนี่ดูครับนี่นี่เรามีหยุดห้าวินาทีสามตัวครับตึงเลย เออนะครับอ่ะอดทนครับ เน้นย้ำนะน้ำเงินเรามีไม่พอขอให้พึ่งน้ำแรงครับคือเกมนี้เนี่ยเราเล่นเป็นสายฟรีสู้เขาได้นะ อ่านะครับ ต่างๆนานาครับ Ranger เอาเป็นหลักก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่ในลีกที่ยังไม่ได้สูงมากนักเนี่ยเราใช้ความเหนือกว่าจากตัว Ranger ได้เพราะว่าบางลีกเนี่ยเขาอาจจะยังเปิด Ranger กันไม่ได้ไงแต่พอเราได้ Ranger อาจจะแบบเฮ้ยเป็นตัวที่โหดมากในตอนช่วงนั้นๆนะครับ นี่แล้วยิ่งผมได้บาวล็อกมาเนี่ยถือว่าช่วย ไอ ดี นี้ค่อนข้างจะเยอะเราได้ไก่ทองเนี่ยลองคิดดูแล้วกันว่า ไอ ดี นี้เนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีเก้าเดือนโอ้โหอาจจะแบบโหดกว่าบางคนที่เติมเล็กเติมน้อยด้วยนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของเกมนี้มันมีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเล่นค่อนข้างจะนานอดทนนะ แล้วก็มีดวงอันนี้สำคัญสุดๆอ่าอันนี้คือต้องยอมรับว่ามันข้ามไม่ได้จริงคือบางคนแบบโอ้โหดองไม่รู้จะดองไงแล้วพี่ตัวกัญชาดองทีเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยใบก็มีครับโอ้โหรูบี้บางคนเก็บกันเป็นพันนะ ก็เรียกได้ว่าเปิดไม่ได้ก็มีครับคือผมถึงบอกว่าคลิปเนี่ยผมก็เลยมีแบบเฮ้ยเราลองใช้สูตรนั้นสูตรนี้เพราะว่าเป็นความเชื่อที่ทำแล้วมันได้นะครับอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยทำแล้วก็ได้บาวยมทูตล่าสุดเนี่ยอ่าก็เพราะใช้ความเชื่อเนี่ยแหละว่าแบบ แต่ละคนอาจจะมีช่วงเวลาในการเปิดที่ไม่เหมือนกันนะรวมถึงเทคนิคการเข้าเกมผมเชื่อตรงนี้มากๆคือมันไม่ได้หมายความว่าทำแล้วจะต้องเปิดได้มันต้องมีคนที่เปิดไม่ได้นะแต่อย่างที่บอกว่าสมมติเนี่ยเปิดสเปซสปาเนี้ยเปิดสิบคนเนี่ยอาจจะได้แค่สองคนอาจจะได้แค่คนสองคนนะคือแบบนึกจะเปิดก็เปิดอาจจะได้แค่หนึ่งถึงสองคนแต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยอาจจะมีเรื่องช่วงเวลาของออกเยอะไหมอ่านะครับของแบบเลทแตกไหมอะไรประมาณนี้เข้าเกมเป็นตัวอะไรผมมีความเชื่อว่าถ้าทำปุ๊บเนี่ยอ่าสิบได้สองอาจจะแบบโอ้ยสิบได้สามได้สี่ได้ห้าได้หกคนแต่แน่นอนมันต้องมีสี่ห้าคนเนี่ยที่เปิดไม่ได้อ่าไม่ใช่ว่าจะต้องเปิดได้ทุกคนนะอันนี้เน้นย้ำนะครับว่า คือมันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ไอความเชื่อนี่แหละมันทำให้เปิดได้ฉะนั้นเนี่ยสะสมมาเนี่ยมันก็ต้องมีจังหวะกันสักนิดนึงแล้วก็อย่าใจร้อนผมมักจะไม่ได้ถล่มเปิดทีเดียวรวดเดียวนะครับ อ่ามักจะแบ่งเปิดเพราะว่าอย่าง ไอ ดี นี้เอาไปดูคลิปแล้วกันว่าใช้กี่ตั๋วตั๋วเมื่อกี้ถึงเหลือเพียบเลยนะครับคืออย่างที่บอกบางทีจังหวะมันได้จริงๆอ่ะ อ่าแล้วแบบเกมแจกนะตั๋วกาชาห้าใบสิบใบสิบห้าใบครับเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวโหดได้ นี่ครับ กบก้อนเนี่ยแหละครับ เก็บดองนะครับตูนเอาไว้ครับถึงเวลาได้ใช้แน่นอนยังไงก็ได้ใช้นะถ้าเราเล่นเกมนี้กันยาวๆนะครับอ่ะซึ่งคลิปเมื่ออ่าตอนเที่ยงนะครับคลิปแรกของวันนี้ที่ลงไปเนี่ยเออเห็นรายชื่อค่ายเกมไลน์นี่รู้เลยเกม Ranger นี่คือแบบโอ้โห the แบกจ๋าๆครับฉะนั้นอยู่กันยาวๆครับเกมเขาก็ต้องประคบประหงมนะเกม Ranger นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกันเออต้องประคบประหงม ไอ ดี ให้ดีๆนะ อ่าแต่สุดท้ายมันก็สำคัญจริงๆแหละนะครับว่าต้องเปิดให้ได้ครับแล้ว combo ที่ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้นั่นเอง อ่ะส่วนเกียร์ดีเนี่ยโดนแน่นอนมันก็เพิ่งมีแค่ชิ้นเดียวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลุ้นคริสต์มาสนะอ่ารูบี้นะครับก็วันนี้เสาร์สิบแปดเสาร์หน้ายี่สิบห้านะครับสามสิบก็เข้าสู่รอบ collabo แล้วแล้วก็ในรอบ collabo ก็จะมีโอกาสเก็บอีกนะเพราะว่าคริสต์มาสจะไปปลายปีเลยนะครับวันยี่สิบกว่านะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีเวลาประมาณสักสี่อาทิตย์ได้นะครับ อ่าก็จะเก็บสัปดาห์ละร้อยกว่าร้อยกว่าสะสมไปเรื่อยคือจริงๆนะมันมีอีกหนึ่งร้อยหกสิบ ruby อยู่ใน iOS นะแต่ผมเปิดกาชาไปแล้วอย่างละสี่สิบสี่รอบไม่ได้อะไรเลยคือเน่าแบบเน่าเละเทะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะบินหนีก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ปั้นตัวกันบินนะครับ อ่ะลองดูวัดกันดูครับทีมโหดที่เพชรสาม ไอ ดี นี้เนี่ยลีกสูงสุดที่เคยดันขึ้นไป ไอ้จำไม่ได้แล้วน่าจะน่าจะเพชรหนึ่งนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมปั้นบินแม็กก็เลยน่าจะดันไปเพชรหนึ่งแล้วนะครับอ่าเป้าหมายต่อไปนะ อ่านะครับก็จะเป็น Master สามนะครับ อ่ายังไม่ได้คาดการณ์นะว่าจะทำได้ไหมหรือจะทำตอนไหนนะครับ อ่าแต่ว่า Ranger ตัวค่อนข้างจะ ดูทรงแล้วดูดีครับ นี่ยิ่งได้เบาล็อกบวกโดนแน่นอนครับ อ่า ไอ ดี นี้ของผมเดี๋ยวเดี๋ยววันพุธเที่ยงคืนใช่ไหมก็จะได้กบเก้าดาวก็จะเป็น ไอ ดี ที่มีเก้าดาว max สองตัวแล้วนะ อ่านะครับอดทนมาประมาณเนี่ยหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนสิบเดือนครับเกือบเกือบสองปีนะ อ่ะมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ไอ ดี แต่ละคนนะอดทนกันนานขนาดไหน ไอ ดี ถึงจะสวยถึงจะโหด อ่านะครับแต่ถ้าเกิดอดทนไม่ไหวนะก็หาซื้อครับ ไอ ดี มาเล่นเลยครับง่ายๆครับ นี่ดูครับเล่นง่ายขึ้นมากครับจากการพึ่ง Ranger นะ เกียร์ก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นเกียร์ฟรีแหละคือพอผ่านคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเกียร์มาใช้งานดีๆนะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ นี่รถแรกก็ตามสภาพนะ คือเกียร์น้อยนะครับเนี่ยมีตัวเนี่ยไอแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยแหละเฮ้ยผมลืมขึ้นแซลลี่พิชเชอร์เอ้ยขาดไปตุงตัวโอ้โหพลาดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอดูวัตถุดิบก่อนนะว่าแซลลี่พิชเชอร์ วัตถุดิบน่าจะหมด เพราะว่าผมไปปั้นธาตุมืดและรูนมืดน่าจะหมดนะอ่ะเดี๋ยวอ่าฟาร์มหอสมุดนะครับก็จะเป็น วันที่ยี่สิบ อ่ะน่าจะวันที่ยี่สิบโอเคสิเพราะว่าอ่าหอสมุดลึกลับเนี่ยปกติจะเปิดวันอาทิตย์อยู่แล้วซึ่งจะเป็นวันอาทิตย์ที่สิบเก้าครับแล้วก็ต่อเนื่องเลยจันทร์ที่ยี่สิบนะอ่าก็จะฟาร์มนะครับในส่วนของอ่าหอสมุดลึกลับอ่านะครับเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะพิชเชอร์ผมลืมขึ้นครับพิชเชอร์ผมว่าควรจะต้องขึ้นเป็นเก้าดาวนะ ลืมครับ อ้าว rune ครบกลายเป็นว่าขาดน้ำยาเขียวอันเงี้ยเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มนะอ่าเดี๋ยวไปฟาร์มแล้วก็ขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าขึ้นเป็นเก้าดาว อ่านะครับ Ranger เนี่ยการขึ้นเป็นเก้าดาวต้องดูก่อนว่ามันใช้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับ อ่าอันนี้ศัตรูเพิ่มแร่ธาตุเพิ่มขึ้นสามร้อยจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อาจจะเป็นร่างโคลนหรืออาจจะยังไม่ขึ้นเพราะว่าตัวนี้ผมดูแล้วเนี่ยความสามารถเก้าดาวเนี่ยหาอันที่ดีๆอ่ะยากนะครับมันไม่เหมือนตัวนี้นะอ่าตัวนี้เนี่ยได้ลาสก็แจ่มนะครับร่างโคลนก็ไปส่งเสริมนะครับในส่วนของอ่า Ranger เพิ่มตัวขึ้นมาความสามารถที่เปิดติดเพิ่มขึ้นครับพีชีพสองอ่ะสมมติมันตายก็นี่ครับทำศัตรูตายตามไปด้วยครับอย่างเงี้ยความสามารถมันมีให้เลือกเยอะนะครับก็เลยน่าขึ้นน่าเปลี่ยนร่างนะครับ นี่อย่างนี้นะ นี่บรรดามืดทั้งหลายครับโอ้โห Ranger นี่ถือว่าตึงนะ เนี่ยพอเราปั้นมาถึงขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยภูมิใจนะเราอดทนมาได้ถึงขนาดนี้ครับ และสำคัญก็คือได้ Ranger ตัวใหม่ๆดีๆนะครับ เออนะครับไปเล่นกับคนอื่นก็คือนี่เดี๋ยวดูนะ บาวล็อกครับ จัดหน่อยเพื่อน โอ้โหเราเห็นมูนเยลลี่ลอยหน้าลอยตาเต็มไปหมด จัดหน่อยจัดหน่อยอันนี้ดู summon นะเนี่ยพอเล่นเป็นทีมครับคนละเรื่องเลยครับไอตัวบราวน์นะครับ อ่ะยังอยู่ดีมีสุขอยู่เลยครับ มูนเยลลี่อ่ะไปแล้วนี่ควันขึ้นไหมไอ้กควันไม่ขึ้นอยู่ดี อ่าส่วนหนึ่งนะมันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะอ่าบาวล็อกของไอดีหลักผมที่มันโหดมากๆเพราะว่ามันมีอัปเกรดธาตุครับมันก็เลยแบบยิงทีฟรึมเลยครับหายหมดเลยนะธาตุปกตินะครับที่เป็นธาตุเสมอเนี่ยถ้าเกิดเกียร์ไม่ตึงพอก็ ไปเหมือนกันครับ นี่นี่ไอดีผมโอ้โหยื้อได้ เพราะว่ามีตัวข้ามโอ้ยฝั่งตรงข้าม โอ้โหเกือบอยู่เหมือนกันนะอ่ะ summon เขาแตกพอดีครับคือ summon กันพายุนะ มันก็เลยปวดได้เป็นอย่างดีครับนี่เรียบร้อย เนี่ยความสนุกนะของ ไอ ดี คือ ไอ ดี มันยื้อได้ครับจะเล่นสนุกมาก อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยโหปั้นมาแล้วแบบ ไอ ดี ยืนไม่ได้ครับแล้วเจอบอทมาโหดๆเงี้ยมันก็เล่นแบบไม่ค่อยสนุกมันก็ต้องแบบใช้เทคนิคในการใช้ไอเทมนะเข้ามาช่วยนะครับ คือแบบนี้ก็สบายๆหน่อยนะ อ่านี่ครับชนะต่อเนื่อง รัวๆเลยครับนี่เจอ ไอ ดี โหดๆขอสู้หน่อยเอาแบบไม่มีตัวบินก็พอ อ่ะผมยังไม่เจอเอ่อในส่วนของซ่อนเลนเลยนะ ชนะมากี่ทีแล้วเนี่ย ซ่อนเลนไม่โผล่สักทีนะครับอ่ะซ่อนเลนจะเป็น อ่าสิ่งที่ติดอยู่กับ พี วี พี ไปตลอดแล้วนะคือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าไม่ได้มีบั๊กอะไรแต่อย่างใดนะครับซ่อนเลนก็จะยังอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่เหมือนหมุนเวียนนะอ่าหมุนเวียนนี่หนึ่งเดือนจะมาหนึ่งครั้งในสัปดาห์ที่สองนะครับ อ่าก็ต้องรอดูนะครับรอบบัฟน้ำกับแสงอย่างเงี้ยไอดีนี้แสงมาแล้วสองตัวนะครับ เออนะครับน้ำก็มีอ่ะน้ำก็เอาไปโด้งไงผมปั้นก็ได้ใช้แน่ๆนะครับ ดูครับนี่เพิ่มได้ หนึ่งพัน นะโหดยังโหดอยู่มากๆแต่ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ฉะนั้นเนี่ยทีมก็ต้องมีตัว damage ตึงๆนิดนึงครับ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นเพิ่มได้สามร้อยแหละดูทรงแล้วนะคือมันเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มสามร้อยนี่สบายๆนะไม่ยากเย็นครับ ถ้าเป็นเพิ่ม หนึ่งพัน ปุ๊บร้องเลยครับแต่ว่าเออเขาก็มีนี่ว่ามีบากิมีโอริเวอร์เดี๋ยวดูครับนี่เราลำนำโอริเวอร์นะเนี่ยผมใช้หุ่นไลกาอย่างที่บอกครับว่าในแพ็คเนี่ยเออตัวของหุ่นไลกาไม่กากนะคือผมมองว่าเก่งเลยนะครับในในลีกเพชรเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันติดลำนำโหดมากๆนี่เมื่อกี้เราเห็นเลยครับว่าโอริเวอร์โดนลำนำเพียบเลยครับนี่แล้ว summon ผีนะ นี่แล้วดูครับว่าตัวกระโดดข้ามเหย่งๆครับเข้าไปกระทืบป้อม เออครับผมมีทั้งเอเรนทั้งอัลเบโดไอทีนี้มันก็เลยแบบเฮ้ยโหดเลยนะครับอ่าส่วนดันยากหอคอยยังไปไม่ถึงไหนเพราะว่ายังไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมจะเริ่มไปไล่เล่นนะ อ่าวางแผนเลยนะครับว่าโคโรโบครับ จะต้องเปิดให้ได้ ตัวคู่เทพอย่างน้อยๆหนึ่งตัว อ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะทำได้ไหมในส่วนของ ไอ ดี ลึกลับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะนี่ปั้นขึ้นมาครับขึ้นเก้าดาวสี่ตัวรวดครับแล้วก็ปั้น ตัวของไมกี้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้นี่อ่าอย่างตรงนี้นะลีกนะนี่คะแนนมันยังไม่ชนะอันดับข้างบนนะครับมันก็เลยยังไม่ข้ามลีกอย่างเงี้ยต้องชนะอีกหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ชนะอีกหนึ่งทีแล้วกันนะ เออนะครับอ่ะขอคัดทีมดูด้วยนะผมต้องคัดทีมด้วยนะเพราะว่าบางตัวมันจะมีตัว ranger ที่แบบว่าผมแบบสู้ไม่ค่อยจะได้นะครับก็ จะข้ามไปก่อนนะมีบินก็จะข้ามไปก่อนครับเพราะว่าป้อมไม่ได้อัพป้อมอัพน้อยนะเลเวลยังไม่สูงครับเล่นแบบไม่มีค่า F นะครับ เนี่ยเจอ combo นะครับก็ต้อง หนีหนีนิดนึงไอ้อย่างทีมเนี้ยตัวเก่าเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวลองวัดใจดูนะครับว่าจะไหวไหม อ่ะเอาซีตำนานมาช่วยนิดนึงครับ โอเคอ่ะเพราะว่าตัวบินเขาเป็นอ่าตัวบิน สาย พลังนะครับ อ่าตัวบินสายพลังนะครับก็น่าจะตีป้อมไม่แรงไหมอ่ะต้องวัดใจดูครับว่าเกียร์เขาใส่ยังไงนะอ่ะส่วน Ranger เขามีตัวเก่าๆเยอะครับเราก็จะใส่นะ นี่ตัวเก่าๆนั่นแหละ ที่เราจะยิงเขาให้แตกดูครับนี่อาม่าครับโดนครับ อินุยาชา อ่าอินุยาชาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่พอวนเอากลับมาเนี่ยก็มีการปรับ status นะครับแล้วก็ปรับลดแร่ให้ด้วยนะอันนั้นมันเป็นเคสพิเศษจริงๆครับ อ่ะโดนตีป้อมลดทีละกี่เปอร์ดูก่อน อ่ะทีละแปดเปอร์นะครับ อ่าโอเคอย่างนี้ก็สบายใจได้หน่อยนะ ปล่อยให้เขาตีป้อมไปก่อนครับ อ่ะไม่ไหวแล้วครับเออไอโบครับไอโบก็ตีป้อมแตกได้นะคือถ้าเกิดเกียร์ดีพอก็แน่นอนครับ เกียร์ดีพอก็ตีป้อมเราแตกได้นะครับนี่อัดป้อมไปไอโบหายหมดเลยนะครับคือเทคนิคนี้นำไปใช้ได้ในลีกแถวนี้นะอัดป้อมปุ๊บนะครับ Ranger หายยกฝูงครับนี่เอาชนะได้อ่าแล้วก็ขึ้นเพชรสองแบบง่ายๆเลย นี่ครับน้ำเงินมีไม่พอขอให้พึ่งน้ำแรงครับอดทนให้ได้มากที่สุดกับทุกเรื่องนะทุกเรื่องในชีวิตครับชีวิตคนเรามันจะไม่ไม่กากไม่ตกต่ำไปตลอดแต่ว่าเราต้องไม่อยู่เฉยๆนะนะสำคัญจริงๆนะทุกอย่างเลยครับจะเล่นเกมจะทำอะไรก็ตามครับชีวิตเราไม่มีทางตกต่ำได้ตลอดเวลาถ้าเราไม่อยู่เฉยๆเราต้องมองหาโอกาสเราต้องมองหาอะไรอยู่เรื่อยๆครับมีอะไรทำได้ทำครับเดี๋ยววันหนึ่งมันสำเร็จเองนะเหมือนไอดีนี้ครับเปิดไม่ได้เกลือหากบไปหากบไปเวลก็อัพไม่ได้ครับไม่มีค่า F ไม่มีกระป๋องนี่กระป๋องได้จาก part นะอ่าเอามาค่อยๆเล่นครับเก็บสะสมไปเดี๋ยววันหนึ่งพอเป็นวันของเราปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่เราทำเอาไว้เนี่ยมันคือความพร้อมอ่าทุกอย่างเราทำตัวเองให้พร้อมก่อนนะอ่านะไม่รอโอกาสครับเราต้องไขว่คว้าหาโอกาสนะอ่าไอดีนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆครับน้ำเงินมีไม่พอนะขอให้พึ่งน้ำแรงครับแล้วก็สุดท้ายขอให้ทุกคนมีดวงอย่างที่ต้องการนะแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆกำตังก็ได้ครับไปที่ร้านซื้อขายดีเกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ไอดีตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับโคโรโบโฮโหแสงมืดตึงๆเกียร์โดนแน่นอนอ่ะไปจัดที่ร้านค้าได้เลยนะอ่ะส่วนใครอยากขายดีก็ไปจัดได้ครับ ไอ ดี สวยๆนะครับราคาร้อนอ่ะผูกลายนะครับก็ไปขายได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับอ่ะกดติดใจกดติดตามเพจด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางนะทาโร่ Ranger เก้าเก้าอ่ะก็รีบไปจัดได้เลยนะครับอ่ะส่วนไอดีนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยอ่ามาทำให้ดูวันหลังนะด่านยากกับหอคอยยังไปไม่ถึงไหนนะครับก็เดี๋ยวได้เก็บรูเอ่อได้เก็บตัวกระชานะได้เก็บกบต่อเนื่องแน่นอนวางแผนโคโรโบครับส่วนรูบี้ที่มีทั้งหมดนะก็จะเอาไปเปิดคริสต์มาสเลยนะครับเพราะว่าต้องการโดนแน่นอนอ่าก็เลยจะเน้นไปที่คริสต์มาสนะครับอ่าที่เหลือก็เกียร์อื่นๆของคริสต์มาสก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่หลายชิ้นนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ